สวัสดีครับ เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่ก็มาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาตามกันต่อเนาะสำหรับแนวทางลาวพัฒนานะครับก่อนที่จะไปรับชมแนวทางใหม่ก็มาดูผลของวันที่ สิบห้า เดือน สิบ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดกันก่อนเนาะแนวทางก็เป็นการคิดการคำนวณนะครับนำผลที่ออกมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่นนะครับจากศูนย์ถึงเก้าก็คัดเหลืออยู่แค่สองตัว ที่มีโอกาสมามากกว่าตัวเลขอื่นฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยงเพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไร เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขน่าจะเป็นไปได้เท่านั้นก็ขอให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ก็มาดูผลกันก่อนนะครับก่อนที่จะไปรับชมแนวทางใหม่นะครับวันที่ สิบห้า เดือน สิบ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับผลที่ออก ห้า สอง เก้า หนึ่ง ห้า สอง นี่คือผลออกนะครับของ ลาวพัฒนาวันที่ สิบห้า นะครับ เลขล่างที่เล่นกันที่ลาวแล้วก็ริมฝั่งโขงนะครับใช้หลักแสนกับหลักหมื่นนะครับออก ห้าสอง เลขล่างที่เล่นกันทั่วไปนะครับใช้หลักพันกับหลักร้อย ออก เก้าหนึ่ง ส่วนบนสามตัวนะครับออก หนึ่งห้าสอง สองตัวก็ ห้าสอง นะครับ มาดูแนวทางที่ผมลงให้นะครับสำหรับท่านที่ใช้ชุดบินนะครับก็ได้ ทั้งบนทั้งล่างเลย สำหรับที่ลาวนะครับลาวก็ริมฝั่งโขงเนาะ เนี่ย ห้าสองเลขล่าง ส่วนบนก็ห้าสองเขาเรียกว่าได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับ <coughs> ส่วนที่เล่นกันทั่วไปมันออกเก้าหนึ่งนะครับใครนำเก้าไปวิ่งไปรูดก็ถือว่าเข้านะครับตัวเน้นด้วยเนาะนะครับผมจับไปที่เก้าห้ากับเก้าเก้าเก้าหก มาเก้าหนึ่งนะครับส่วนเลขห้าอีกตัวหนึ่งตัวที่ผมไม่ได้เน้นเนาะก็มานะครับใครนำไปวิ่งไปรูดก็เข้าเหมือนกันนะครับก็เข้าที่ห้าสอง ส่วนตัวเจาะ ก็เข้านะครับ แต่ว่าไม่ได้เข้าตัวเน้นเนาะผมไปเน้นที่เลขเก้าเข้าที่ห้าสอง ครับเข้าที่ห้าสอง ก็ถือว่าแนวทางเข้าเนาะนะครับผ่านนะครับวันนี้วันที่สิบห้า เรามาตามกันต่อนะครับวันที่ สิบเจ็ด วันที่สิบเจ็ด ใครได้ก็ขอแสดงความดีใจกับสมาชิก เอฟ ซี ทุกท่านด้วยเนาะวิ่งโหลดนะครับ ก็ไม่มีตัวไหนหลุดเนาะนะครับ <coughs> เรามาดูวันที่สิบเจ็ดนะครับวันที่สิบเจ็ด เดือนสิบ สองพันห้าร้อย หกสิบแปดนะครับลาวพัฒนา กับลาวพัฒนา แนวทางผมก็พูดไปแล้วเนาะต้นคลิปนะครับเป็นการคิดการคำนวณการวิเคราะห์ตัวเลขนะครับ ตัวเลขนำมาลงให้ก็เป็นตัวเลขที่น่าจะเป็นไปได้เท่านั้นนะครับ ครับก็มาดูวันที่ สิบเจ็ด เดือน สิบ สองพันห้าร้อยหกสิบแปดลาวพัฒนาวันนี้ชุดบินได้เลข หกหนึ่งเก้าห้าเจ็ด หกหนึ่ง เก้าห้า เจ็ด เลขเด่น ได้เลขหก กับเลขหนึ่ง นะครับหกกับหนึ่งวันนี้ผมเน้นให้ที่เลขหกนะครับ ก็จับให้ อย่างละสองชุดนะครับผมจับให้ที่หกห้ากับหกเจ็ด หกห้า หกเจ็ด ส่วนเลขหนึ่ง ผมจับไปที่ หนึ่งหก แล้วก็หนึ่งเจ็ด นะครับก็ตามนี้นะครับ ตามจริงผมจับให้ห้าชุดนะครับจับเลขเบิ้ลอีกชุดหนึ่งนะครับเลขเบิ้ลก็ ตัวนี้แหละ นะครับ หกหกนะครับก็ระวังกลับหัวด้วยนะครับเลขหก เราก็จับเพิ่มเติมให้ชุดหนึ่งเนาะจะเป็นหกหก เลขเบิ้ล นะครับหกหกเรามาดูสามตัว สามตัวผมจับให้สองชุดนะครับก็จะเป็น สามหกเจ็ด สาม หกห้า นะครับสามหกห้า ขอแถมมาอีกชุดหนึ่งแล้วกันเนาะนะครับเป็นหกห้าหนึ่ง ครับ ก็อยู่ในชุดวินละหกห้าหนึ่งนะครับเนี่ยหกหนึ่งมาด้วยกัน ในแนวทางตัวที่ผมเน้นให้ <coughs> ผมเน้นให้ที่ หกเจ็ด นะครับเน้นให้หกเจ็ด นี่เลขเบิ้ลนะครับ หกเจ็ดสามตัวก็เป็นชุดนี้นะครับ สามตัว มันจะมาพี่น้องถ้ามาเอพี่น้องไม่มาหกห้ามันจะมาชุดนี้นะระวังนะครับระวัง ชุดล่างด้วยนะครับหกห้าหนึ่ง ก็ผมไม่ได้จับห้าหนึ่งเนาะนะครับก็จับหกหนึ่ง ในชุดวินมันมีอยู่แล้วนะครับ เลขเด่นถ้าจับทั้งหมดมันก็จะได้ หนึ่งเก้าหนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดนะครับหนึ่งหก ผมเลือกจับหนึ่งหกกับหนึ่งเจ็ดนะไม่ได้จับหนึ่งห้า เรามาดูสี่ตัวก็ติดสูตรไว้นะครับใครจะเอาไปตัดเล่นก็ได้เนาะสี่ตัว สี่ตัว ก็จะเป็น ก็จะเป็น ห้า จับที่ห้าหนึ่งแล้วกันเนาะนะครับห้าหนึ่งหกเจ็ด มันจะมาเลขหนึ่งตัวเดิมเปล่า ห้าหนึ่งหกเจ็ด นะครับ ก็อยู่ในชุดวินแหละทั้งหมดเลยนะครับตัวเลขนะครับสี่ตัวก็จับในชุดวินเลย ครับหรือท่านจะเปลี่ยนตัวก็ได้เพราะว่าผมเอาหลักร้อยไปตัวหนึ่ง นะครับ ห้าสามก็ได้เนาะห้าสามหกเจ็ด ครับก็ตามนี้นะครับสำหรับแนวทางนะครับใครที่รับแนวทางก็เก็บเอาไว้นะครับ เลขหนึ่งก็สามารถเปลี่ยนได้เนาะเนี่ยเปลี่ยนเป็นเลขสาม ใครจะจับสี่ตัว ครับตอนนี้ก็ขออวยพรให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโชคดีนะครับในวันที่ สิบเจ็ด เดือนสิบ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด โชคดีทุกท่านหยิบจับตัวไหนไปใช้ขอขอให้เข้าขอให้ถูกนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ